เออเสมอใจ
เฮ้ย มึงลงไปเล่นกันข้างล่างครับไป
เดี๋ยวบอกเลยเดี๋ยวล้มทั้งคู่
อ๋อ
กูยังไม่สบายอยู่ด้วย
เนี่ยเห็นไหมเมาเห็นไหมเมามาเห็นไหม
เมาเมาเมา
แดดเปรี้ยงไปอ๋อ ยกขายกขา
ขา เร็ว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 เดี๋ยวขา
อ๋อไม่ยอมต้องให้มือ
ยกขา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ยกขาเขา
ขาคนนี้
ขาแข็งด้วย
เร็วเร็วยกขาเลย
ขาขาขา
ช่วยยกขาทียกขาที
ไม่เอาโจ๊ก
แหมเลือกคนยกซะได้
เนื้อแน่นปักเลย
เร็วเร็ว
ไอ้เมิร์ฟดีไอ้เมิร์ฟดีดีเป็นอัมพฤกษ์เราไม่รู้จะเกาะใครกินใช่นะเฮ้ย
สลบสลบเป่าตูดที่เป่าตูด
ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่นกกระปูด
เอาแม่กูสอนถ้านกตายให้เป่าตูด
มึงเชื่อไหมไอ้เมิร์ฟเนี่ย ไอเนี่ย เมามาแน่เลย
เฮ้ยแต่ไม่ได้กินเหล้าเลยนะ
อ้าวมึงรู้ได้ไง
เอาก็ไม่ได้กินเหล้าเมื่อกี้เนี่ยยกขา
ใช่คนเมาต้องมีกลิ่นเหล้า
เออ
และอะไร แปลกใจอะไรเพื่อน
มองเหมือนผู้ผู้หญิงแต่งตัวเป็นผู้ชาย
เฮ้ยบ้าเปล่า
มึงนี่สงสัยจะชอบผู้ชายมั้งเนี่ย ก็ผู้ชายเนี่ยมึงจะบอกผู้หญิงได้ยังไง แหมมือไปใช่ไหมอีดอกอ่ะมึงว่าผู้หญิงผู้ชายเมิร์ด
ไม่รู้ว่ะแต่ผมว่าผู้ชายว่ะแต่งตัวผู้ชายอ่ะ
ใช่
ฮะเอาผู้ชายกับผู้หญิงมีทางพิสูจน์
พิสูจน์ยังไง
ดูสิไง
เดี๋ยวเราไปแอบดูตอนมันเข้าห้องน้ำ
ทำไมอ่ะ
เออ ถ้าผู้ชายเนี่ยเขาจะชิงช่องเนี่ยนะเยี่ยวมันจะพุ่งไปตรงนู้น
เหรอ
ผู้หญิงนะไม่เหมือนผู้ชาย
ไม่เหมือนยังไง
เอาผู้หญิงเวลาเยี่ยวกับขี้เนี่ย มันจะปนกันเลย มันไม่พุ่ง
บางคนก็พูด
ใคร
แอบดูไม่กลัว
หลับก็หลับไปสิกูเอาเงินก็ได้
แหมมึงนี่
หรือผู้ชายวะ
ต้องพิสูจน์สิ
เห็นไหมเนี่ย แข็งเป๊กเลยไหมเนี่ย
ผู้หญิงผู้ชายแตกต่างกัน
แตกต่างกันตรงไหนอะพี่
ไม่ว่าจะมือ หรือจะเป็นเท้า
เออ
ถ้าผู้หญิงนี่จะนิ่มจะนุ่มได้ลองสัมผัสดูก็รู้ อื้อหือ
จิ้งจกมาแล้ว
นิ่มละมุนเหลือเกิน
จริงอะ
ไหนเอามือมาสิ เอามือมาสิ
มือ
เอามือ
ก็เนี่ยมือ มึงเห็นเป็นขาเป็นขิงไง
มือ สากไปตีนเลยอะไอ้มือพี่เก้าเก่าวะ
ไม่ได้ใช้น้อง
จับไปที่แก้มอื้อหือ
นิ่มไหม
ช่างนิ่มเหลือเกิน
เนาะ
นิ่มเหมือนปุ๋ยนุ่นไหนแก้มมาสิ โอ้โห สากอย่างกับกระดาษทรายเลย
ดีนะจิกเบาๆ ไม่งั้นเนื้อยุ่ยติดมือเชีย
สัมผัสไปที่เท้า โอ้โห
เท้า เท้าเป็นไง โอ้โห แล้วมึงล้วงเท้าด้วยอ่ะ
แตกต่างกันเลยเห็นไหมนี่ขนาดเท้านะยังนิ่มกว่าหน้ามึงอีกเนี่ย
เป็นไง มึงคิดดูก็แล้วกัน
ทำไมล่ะ
ถุงเท้าเขาสะอาดกว่าหน้ากูอีก
พิสูจน์พนันกันไหม
อ่ะพนันยังไง
ถ้าบุรุษคนนี้เป็นผู้หญิง
เออ
แกต้องให้ฉันเตะ
จริงอ่ะ
จริง
แล้วถ้าเป็นผู้ชายอ่ะ
ฉันเตะแก
โอเค
เออเออเออ
เป็นพยานด้วยนะ
มึงตกลงใหม่สิ
ทำไมล่ะ
ถ้าอีเนี่ยเป็นผู้หญิง
แกมาให้ฉันเตะไง
อ่า
เออ
แล้วถ้ามันเป็นผู้ชายอ่ะ
ฉันเตะแกไง
เออ โอเค
มันจะไปยากอะไรหรอก
มึงเนี่ยเข้าใจยาก โอเค ตามนี้นะ
วันนี้ดูเหมือนกูโง่ๆเนาะ
อื้อหือ
พิสูจน์เลยแล้วกัน
เนี่ยเห็นไหมไหม
ใช่เหรอ
ผู้ชาย
มองบุรุษหน้าใส มองแล้วก็คล้ายหญิงสาว มันน่ากอดน้องแก่หนาว ถ้าเธอเป็นสาว พี่เป็นหนุ่ม เราอยากเห็น อยากรู้ มานั่งดูนอกเสื้อ หน้าอกข้างในมีเนื้อ แต่มีเสื้อห่อหุ้ม เราอยากจะแตะ ไปที่เนื้อ เสียดายที่เสื้อ มันคุมพิสูจน์ดู
เอาดิ มาท้าพิสูจน์กัน
ตายแล้ว
โอ้โห
คือ คือคือไม่ผู้ปัก คือเออคือผมไม่ได้ทำอะไรเลย.